ช้างน้อยปุ๊กปิ๊กกับทางเลือก3ทาง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีช้างน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า ปุ๊กปิ๊ก เขามีงวงที่นุ่มนิ่มและหูที่ใหญ่โต วันนี้ปุ๊กปิ๊กออกมาเดินเล่นในป่าที่แสนสดใส ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าอ่อน และมีเมฆก้อนกลมน่ารักลอยอยู่เต็มไปหมด ปุ๊กปิ๊กเดินมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอทางแยกใหญ่ตรงหน้าของเขา มีเส้นทางแยกออกเป็น3สาย ปุ๊กปิ๊กหยุดเดิน แล้วมองดูแต่ละทางอย่างสงสัย เอ เราจะไปทางไหนดีนะ ปุ๊กปิ๊กมองไปที่ทางซ้ายมือทางสายนี้ เต็มไปด้วยทุ่งดอกไม้สีสันสดใส ทั้งสีชมพู สีม่วงและสีเหลือง ส่งกลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปตามลม ดูสวยงามน่าไปวิ่งเล่นจริงๆ ต่อมาปุ๊กปิ๊กมองไปที่ทางขวามือ เขาได้ยินเสียง ซ่า ซ่า ลอยมาตามลมเป็นเสียงของน้ำตกและลำธารที่ไหลเย็น ปุ๊กปิ๊กเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เขาเริ่มรู้สึกอยากคลายร้อนขึ้นมาเสียแล้ว แล้วปุ๊กปิ๊กก็มองตรงไปข้างหน้า ทางสายนี้ดูเงียบสงบและร่มรื่น มีต้นไม้สูงใหญ่ แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาดูเย็นสบาย เหมาะสำหรับการเดินเล่นเงียบๆ หรือนอนกลางวันใต้ต้นไม้มากเลย ปุ๊กปิ๊กยังไม่รีบร้อนเดินไปทางใดทางหนึ่ง เขานั่งลงตรงทางแยก แล้วคิดอย่างใจเย็น ถ้าไปทางซ้ายจะได้เห็นดอกไม้ ถ้าไปทางขวาจะได้เล่นน้ำ ถ้าตรงไปจะได้นอนพักร่มๆ เขาใช้ความคิดอย่างรอบคอบ วันนี้แดดจ้าและอากาศร้อนจังเลย ปุ๊กปิ๊กอยากเล่นน้ำให้เย็นชื่นใจที่สุด เมื่อตัดสินใจได้แล้ว ช้างน้อยก็ลุกขึ้น และก้าวเดินเลี้ยวไปทางขวา ตามเสียงน้ำที่เขาได้ยินทันที เดินมาได้ไม่ไกล ปุ๊กปิ๊กก็พบกับแอ่งน้ำใสสะอาดที่สะท้อนแสงแดดเป็นประกาย เย่ เจอแล้ว เขารีบวิ่งลงไปในน้ำ แล้วใช้วงพ่นน้ำใส่ตัวเองอย่างสนุกสนาน หลังจากเล่นน้ำจนชุ่มฉ่ำและหายร้อนแล้ว ปุ๊กปิ๊กก็มานอนพักผ่อนอยู่ริมตลิ่ง ลมพัดมาเย็นสบาย ทำให้เขาเกือบจะหลับไปพร้อมกับรอยยิ้มแห่งความสุข วันนี้ปุ๊กปิ๊กมีความสุขมาก เขาได้เรียนรู้ว่าการหยุดคิดและพิจารณาทางเลือกแต่ละทางก่อนตัดสินใจ จะช่วยให้เราได้พบกับสิ่งที่ต้องการ และทำให้เรามีความสุขที่สุดเสมอเลย